กราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่มีอุปการะคุณอุดหนุน ผู้ที่กดถูกใจให้ กดติดตามให้ กดแชร์ให้ คอมเมนต์ให้ และส่งกำลังแรงใจมาให้ กราบขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องน้องเด็กพิการขายปลากัดอีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงที่ ผู้ที่อุดหนุนหลายๆหลายๆท่านนะครับผม มีความเมตตากรุณาให้ผมเลื่อนส่งปลานะครับผม แต่ว่าวันนี้จะส่งเป็นล็อตล็อตท้ายสุดนะครับผมท้ายสุดก็จะส่งวันนี้นะครับผม หมดสต็อกที่ค้างไว้ก็จะส่งวันนี้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็อีกอย่างที่แจ้งข่าวก็คือโทรศัพท์ผมเนี่ย ที่ใช้อยู่เนี่ยที่เหลือปัจจุบันนะครับผม ปุ่มเปิดปิดหลุดนะครับผมหน้าจอเป็นเส้น แล้วก็หน้าจอบางส่วนสีดำ แล้วก็หน้าจอบางส่วน กดไม่ได้นะครับผมใคร บางครั้งคนที่ไลน์มาถ้าผมเปิดอ่านแล้วและผม ไม่ได้ตอบนะคือ ผมยังตอบไม่ได้คือโทรศัพท์มีปัญหาครับผมต้องรอให้มันเย็นสักพักหนึ่ง และถึงจะตอบได้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยทุกท่าน ว่าเหตุมันเป็นอย่างนี้บางครั้ง เปิดแล้วดูแล้วแต่ยังไม่ได้ตอบไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบครับผม มันตอบแล้วมันกดส่งไม่ได้นะครับผมต้องกราบขออภัยถามว่าผมอยากปรับปรุงไหมครับผมผมนี่โคตรอยากปรับปรุงเลยครับผมแต่ว่าทุนทรัพย์ตอนนี้หลังจากน้ำท่วมเนี่ยทุนทรัพย์มีน้อย ผมก็พยายาม หามาปรับปรุงให้โดยเร็วนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ต้องแจ้งข่าวเพื่อกราบขออภัยทุกท่านถ้าเกิดปัญหา อย่า น้อยอกน้อยใจหรืออย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยกันเลยนะครับผม คน มีเบี้ยน้อยหอยน้อย ยังไม่มีตังค์มากพอก็ต้อง ก็ต้องอยู่ในทรัพยากรที่ทรัพยากรที่จำกัดอยู่ก็ต้อง กราบขออภัยอีกครั้งนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูปลากันเลยนะครับผม ลำดับที่หนึ่งก็เป็นปลากัดสีขาวนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับผม ตัวนี้โครงสร้างสวยๆนะครับผมแล้วก็คึกๆตัวนี้แปดสิบบาทครับผม แล้วก็ตัวข้างหลังเป็นปลากัด ตัวเมียสีขาวนะครับผม ตัวนี้ใครจะเอาเป็นคู่ก็ได้นะครับคุ้ม นะครับผม คู่ละหนึ่งร้อยหกสิบบาทหรือจะแยกผู้แยกเมียก็ได้นะครับผม ตัวนี้ถ้าระบุเอาตัวเมียตัวเดียวให้ระบุเป็นเบอร์สองนะครับผม ตัวนี้หนึ่งคู่หนึ่งร้อยหกสิบบาท แยกเป็นตัวตัวละแปดสิบบาทครับผม นี่ก็มาถึงลำดับที่สามนะครับผมลำดับที่สามเป็นปลากัดสีทองนะครับผมตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผมตัวนี้โครงสร้างสวยๆคึกๆด้วยนะครับผมตัวนี้ราคาแปดสิบบาทครับผมตัวหลังก็เป็นเบอร์สี่นะครับผมเป็นปลากัด ตัวเมียสีทอง และและเป็นหูช้างด้วยนะครับผม ตัวหลังความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับผมตัวนี้ใครจะซื้อเป็นคู่ก็ได้นะครับผมคู่ละหนึ่งร้อยหกสิบบาทหรือจะแยกผู้แยกเมีย ตัวละแปดสิบบาทครับผม นี้ก็มาถึงลำดับที่ห้านะครับผม ลำดับที่ห้าก็เป็น multicolor นะครับผมตัวนี้เป็น base เหลืองนะครับผมแล้วก็เป็น crop ด้วยนะครับผม ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ย่างเข้า หนึ่งจุดสี่ นะครับผม ตัวนี้ base เหลือง crop สวยๆนะครับผมที่จริงตัวนี้อยู่ในครอกที่เป็น star นะครับผมที่เป็น dot เป็นดอกแต่ตัวนี้ยังไม่เป็นดอกนะครับผม คึกคึกทรงสวยๆตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทครับผมแต่ท่านได้ถามว่าเบอร์สี่ไปไหนเบอร์สี่คืออ่าตัวเมียหูช้างสีทองนะครับผม ตัวนี้ตัวแล้วก็ต่อมาตัวนี้เป็นเบอร์ห้าเบอร์ห้าเป็น multicolor base เหลือง crop นะครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่หกนะครับผมลำดับที่หกก็เป็น กาแล็กซี่แดงมุกทองนะครับผมตัวนี้เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้ ผมขายอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทครับผม ราคาแปดสิบบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่เจ็ดนะครับผมลำดับที่เจ็ดก็เป็น Black Multi Star นะครับผมตัวนี้มี dot มีดอกสวยๆด้วยครับผมเป็นเพศผู้ความยาวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผมตัวนี้ทรงสวยๆนะครับผมกระโดง mohawk หาง C shape ชายน้ำตัดเฉียงมาสวยชายน้ำมีครบเลยนะครับผมแล้วก็มี dot มีดอก สวยๆนะครับผมตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่แปดครับผมลำดับที่แปดก็เป็น Multi Galaxy Star นะครับผมตัวนี้ dot มี dot มีดอกมีเป็น star สวยๆนะครับผมเป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับผมตัวนี้ยังไม่โต มากเท่าไหร่นะครับผมแต่ dot นี้ออกมาสวยนะครับผมเครื่องก็สวยนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคาหนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทครับผม ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่เก้านะครับผม ลำดับที่เก้าก็เป็น Black Galaxy Star นะครับผม ตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นดอกเป็นดอทสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็มีหน้ากากขาวด้วยครับผม ตัวนี้ ผมปล่อยอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม star เป็นดอทเป็นดอกพิมพ์นิยมขนาดนี้นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม นี่ก็มาถึงลำดับที่สิบนะครับผม ลำดับที่สิบก็เป็น Black Galaxy Star นะครับผม ตัวนี้เพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็น ดอทเป็นดอกเป็น star เต็มตัวเลยครับผม สวยๆตัวนี้ ตัวนี้ผมปล่อยที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม ถ้าท่านได้ถามว่าพี่ครับ Black Multi Black Galaxy Star เนี่ย ได้รับความนิยมได้รับความนิยม อย่างไร คือเขาจะเอา Black แม่อ่า Galaxy Star นะครับผม จะไปจะเอาไปเข้ากับอ่า Multicolor ที่เป็น base เหลืองที่เป็น star เป็น dot เป็นดอกด้วยนะครับผม ตัวนี้ อ่ามือ breed หรือมือผสมเขากำลังหากันไปเพื่อผสมเข้ากันเพื่อเป็นเวอร์ชั่นต่อไปนะครับผม มันจะไป อ่าคล้ายๆเวอร์ชั่น Multicolor ที่เป็นอวตารนะครับผม แต่ทีนี้อวตารมันมีเป็นเม็ด blue นะครับผม ทีนี้มือ breed อีกหลายๆคนหรือมือมือผสมอีกหลายคนเนี่ยเขาต้องการ อ่าความเป็นแตกต่างที่เป็นเวอร์ชั่น อ่าที่แตกต่างไปก็คือหมายถึงว่า นอกจากที่มีมีมีเม็ด blue แล้ว อาจจะมีเม็ด white เม็ดสีขาวหรือเม็ดสีชมพู เม็ดสีฟ้าเติมไปละลายสี มันจะได้เป็นเวอร์ชันใหม่ แล้วก็ขายได้ราคาที่ อ่า มากขึ้นด้วยครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่ สิบเอ็ด นะครับผม ลำดับที่ สิบเอ็ด ก็เป็น Multicolor base เหลืองนะครับผม แล้วก็เป็น star ด้วยนะครับผมครอกเดียวกันเป็น star สวยๆนะครับผม แต่ตัวนี้เป็น star เป็น dot เป็นดอกยังน้อยอยู่นะครับผม แต่ก็เป็น base เหลืองเครื่องสวยๆเพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผม ตัวนี้คึกคึกเครื่องใหญ่ๆ สี เหลือง ออกสวยๆนะครับผม แต่เหลืองก็เหลืองเอียงไปทางส้มนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ผมปล่อยอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ครับผม ราคา ห หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้กำลังใจกับ เพื่อนพ้องน้องพี่ อ่าที่โดนน้ำท่วมนะครับผม แล้วก็ โดยเฉพาะเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อ่าเป็นชาวปลากัดด้วยกันนะครับผม ขอให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ขอให้สู้ๆนะครับผม